ใช่
โอ้โฮโคตร
ถ้าเราพายุแล้วมันสะท้อนแล้วเราแฟดไปอีกทางมันก็ลอยตามเราอยู่ดี
โอ้โฮ แล้วจะหลบไงอะ
โอ้ เออ แหมอันติมาเลยแพตติออนมึงตายไปกี่ตัวแล้ว แจ๊บแมวสวัสดีค่ะอยู่กับ support สาวผมยาวประบ่านะคะตอนนี้เล่น Karma มากับเอ็ดเลียว ฝั่งตรงข้ามเป็นไคสะกับแพตติออน น่าเล่น milio มากเลยอะเจอแพตติออนอะ เล่นไม่น่าเล่น Karma เลยแต่ก็ไม่เป็นไรเล่นได้อยู่
<coughs>
เอาถ้าวอร์ดอย่างนี้แล้วเราต้องวอร์ดให้มันไหมข้างในหลุมไม่ต้องเนาะ เลิศ โอ้ไม่พูดอะไรเลยเพราะว่าบวกอยู่เมื่อกี้
ทำไมพายุ มัน พายุมันเลี้ยวตามเนี่ย โคตรเหี้ยเลย
<laughs> พายุอะไรอ๋อ
อย่างกับพายุล็อกตัว คืออะไรก็ไม่รู้
ใช่เรา
คือเดินหลบแล้ว แต่ก็ไม่หลบ มันเลี้ยวตามมาโดนอีกอะ คือมันเป็นอย่างงี้เลยเหรอ สะท้อนอะ
ใช่เราอยู่ทางไหนมันไปทางนั้นเลย
ไม่ มันไปทางนั้น แต่ว่าเดินออกแล้วมันก็เลี้ยวตามอีกอะ
ใช่
โอ้โฮโคตร
ถ้าเราพายุแล้วมันสะท้อนแล้วเราแฟดไปอีกทางมันก็ลอยตามเราอยู่ดี
โอ้โฮ แล้วจะหลบไงอะ
หลบไม่ได้จ้ะ
โอ้ เกิน
เออ เฮ้ยยุงกัด ยุงกัดมือเมื่อกี้จะตบก็ไม่ได้บวกอยู่
แล้วแล้วสกิลโล่มัน cooldown นานเปล่า?
แป๊บนึงแป๊บนึง เออ นานอยู่ โอ้ โอ้ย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 สองหนึ่ง สู้ต่อได้ไหม เออโลให้แล้ว ฉันกดฮิวช้าไปอ่ะเอดีฉันตายเลย จริงๆเคนน่าจะเอามังกรต่อ ฉันไปเล่นให้ก่อนได้ไง
เหรอ ผมจะได้ระวังโล่
ไม่ชัวร์เหมือนกัน อุ้ยถอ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 ยเอ้ยเอาต่อแล้วนะเอ้ยทำไมมาดูห้าวจัง เออ
เฮ้ยโดนด้วยว่ะ
เฮ้ย
โอ้เรื่อง
เลิศเกินเอสเรียวอ่ะเนี่ยฉันชอบจังเลยเอสเรียวแบบเนี้ยปกตินะเจอแบบกระโดดเข้าไปแล้วตัวเองตายอ่ะ เดี๋ยวฉันไล่มันให้ อืม ไล่ไปละ โอเค
เมลมันแฟดมาอันติแล้วทีนี้ก็เลยแฟดเหมือนไม่เหมือนแฟดมันหลบอันติเมลได้เลยอะหรือเปล่า
อ๋อ ไม่ได้
ไม่ได้เหรอแล้วทำไมไม่ไม่ตายอะ หรือว่าเอ็กซอร์มันเห็นผลขนาดนี้
ถอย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 ฉันตายให้
รู้ไงแฟดแฟดเมลมาไม่ได้เล่นเลย
เออ อุ้ยไม่โดน งัดเออ หมุนเลิศ ตายหมดตายหมดเลิศ ปังมากคุณนะเอ้ยมันอยู่เนี่ยเอ้ยมันวาร์ปไปละ อีนี่วาร์ปไวเดี๋ยว
มันเป็น support มันจนมันไม่เกิดหรอก
อุ้ยเอาอะไรมาไม่เกิด เอ้ย
อืมโดนน้องเทิร์นมาละ
ว้าว
อัดเลย
เออ มองไม่เห็นนะ เออเคนได้หมด
เอ็นมีอันติสู้ได้
เลิศ ฉันไม่ช่วยเอ็นเดียวไม่ทันอ่ะ ฉันเสียใจ มังกรได้ไหมอ่ะ ได้คิดว่ามันทิ้งมังกรมา มาช่วย บอกไม่ไม่ต้องทิ้งนะเอามังกรก่อน เออว้าย ตายไปแล้วเอสเรียว ulti เอสเรียวนี่เธอมันเลิศนะ ulti เธออะ
หึใครโดน
โอ้ยเอสเรียวโดน
มันช่วย เอ้าหนีกันเลยทีเดียว
อ้าย
เฮ้ย
โอ้ย จะตายแล้วเออ
เฮ้ยโอ้ปลาไม่โดนถ้าปลาโดนนะได้อีนั่นด้วย
มึงสะท้อน skill กูกูตาย อ้าวสะท้อนไปแล้วไงสะท้อนไปแล้วไง
อุ้ย
แฟด
แปด
เมลแฟด มันสะท้อนไปฉันก็ ulti เลย เลิศเลิศ โอ้ เออ แหม ulti มาเลยแพตติออนมึงตายไปกี่ตัวแล้ว นี่ อ้าว เก็บวินวอลไว้กัน skill ตัวเอง
อื้อหือ ไม่น่าเลยว่ะน่าจะเอ็กซอร์ใส่ตัวนี้
อ้าว
น่าจะเอ็กซอร์ใส่เซต
เออตายเลย อูแพตติออนตายแปดตัวแล้ว โอ้ยโอ้ยเอ็ดเรียวโดนอ้ายช่วยเอ็ดเรียวด้วย รอดไหมอะกระโดด
เหมือนจะรอด
อุ้ยไม่ แรงว่ะ ตายคู่โดนล็อกโดนต่างๆ เอ้ย เออ
อืมนกเทิร์นมาไม่เห็นน่ะ
โอ้ยจะตาย
โอ้โห เสียดายว่ะไม่เห็นว่าน้องเทิร์นมาน่ะ
โอ้ยหูโคตรแรง ขอวอดเลยแต่ก็พวกเธอไปตายกันก่อนนะ ฉันก็โดนเมลฆ่าตายไปแล้วเนี่ย เอ็ดเรียวมันดีนะ step มันดีนะฟุ๊บปั๊บฟุ๊บปั๊บ อ้าย เอื้อตาย ได้ไหมได้ไหม เออเอาเอาว้าย เออ skill ไม่โดนอ่ะ
เฮ้ยโดนมังกรตีตายเพื่อนโอ้โห
เอา
เมื่อกี้มันแทงมังกรอยู่เคนอ่ะแล้วมันวิ่งออกทำไมวะ
มันจะมาเอาเมลไง โอ้ยกูอีกแล้ว ข้ามดีน็อกเทิร์นอ่ะเออ
อื้อหือ
ถอยเลยไม่ไหวไม่ไหวถอยเลย
โอ้บาเลียอีกแยะไอ้เชี่ย
อืม
อ้าวโหมันขนาดนั้นเลยเหรอวิ่งผ่าป้อมเลยอะ
เดี๋ยวโดนว้าย เออ เห็นเล่นโคตรดีไอตาเนี่ยอุ้ย
โอ้โหตายเลยว่ะไอ้เหี้ย
ตายเลยเหรอ เลือดตั้งเยอะ
มันหลาย stack ไง มันหลาย stack อะโดนมันอัดหลาย stack จัด
เลือดโอ้โหอย่างเยอะมีติดโล่ติดอะไรโคตรเยอะตายเลย เหมือนจะทะลุโล่เหรอ โกงเกิน โอ้
โอ้โหดูโล่ด้วยนะดูโล่ด้วยน้อง <laughs>
เออ นี่ โอ้ยโอ้โห
โอ้โห
ป้อมยิงด้วยแหละ
อุ้ยโอ้โห
บอกแล้วโคตรแรง
ไอ้เหี้ยตัวแม่งโคตรแรง
แรงมาก อุ๊ยเคนก็แรง ปาดหายไปเลย
เหี้ยมันแรงเกินไปปะ
เออมันมีลาบาดอน
ไม่รู้ไงไม่รู้ว่าตัวมันเป็นยังไงเพราะไม่เคยเล่นด้วยมาเล่นแพทเนี้ยแล้วไม่รู้ skill มันไม่รู้ว่าจะตายหรือไม่ตายอะไรเงี้ยเพราะเราไม่เคยเล่น แบบว่าเอ้ยขนาดนี้ตายแล้วนะอะไรเงี้ยเพราะถ้าเป็นตัวที่เคยเล่นแบบรู้อยู่อย่างเงี้ยมันก็ยังแบบนึกออกปะ
อืม
อันนี้คือไม่รู้อะไรเลยศูนย์อะกับอีตัวเนี้ย
เออเราจะกะ เราจะกะ damage ได้อันนี้กะไม่
อืม
เนี่ยอยู่อย่างเงี้ยคอยดูนะจะตายเอา ว่า stack เยอะ เออ
อุ้ยเป๊ะเวอร์นับตอนย่าเป๊ะ
เออนับสัญญาเก่งว่ะ
โอ้โหเกมโดนทอดทุบตายไปเนี่ยเฮ้ยโอ้ซีซีโคตรเยอะ
มันจะเอาอะไรมาตายเคน
ผัดกันน็อกอัพ น็อกอัพน็อกอัพน็อกอัพอยู่นั่นน่ะไอ้กากัสกระเด้งต่อไอ้เหี้ยแม่งผัดกันน็อกอัพ
เคนมีเดทแดนน่ะจะเอาอะไรมาตายก่อน เฮ้ยบนโดนแน่นอนเพราะบนอยู่คนเดียว ไหนวะ ว้าย ฉันโลให้เธออยู่
อีเมลนะเอามาให้ตายเออนั่นแหละเลิศ
เอออย่าให้มันระเบิด ไม่ทันได้อันติ ไงละเมล โดนลุมก็ตายแล้ววะ เอ้ย
เนี่ยตายไปแล้วอย่างเงี้ย
คอมโบกันดีจัดเลยว่ะ งัดปุ๊บอันติเลย อ้าวจบแล้ว